ไม่ใช่ไม่มีคนสนใจนะ คนที่แม่สารักแล้วก็เคารพแม่สาก็ยังคุยอยู่เหมือนเดิม อย่างแม่ยานนะคะ หรือว่าใครๆที่แม่สาผูกพันก็ยังคุยอยู่เหมือนเดิม แต่แม่สาบอกเลยว่า เพื่อนน้อยใช่ค่ะ แม่สามีเพื่อนน้อยนะ เน้นเฉพาะเพื่อนนะคะ เพื่อนน้อยค่ะ สามีเพื่อนน้อย เน้นเฉพาะเพื่อน เพราะว่าถ้าไม่ใช่เพื่อนก็ไม่คุย <laughs> ถ้าไม่ใช่เพื่อนหรือว่าคนสนิทจริงๆจังๆก็ไม่คุย ฮะ เจ้านัทนี่ก็ไม่ใช่เพื่อนนะ ไม่ได้เคยคุยเลยกับเจ้านัท อารุสวัสดีค่ะ เพื่อนน้อยค่ะ ไม่มีใครสนใจ บางครั้งก็มีคนสนใจแต่ก็ไม่ได้คุย เพราะว่ามันไม่มีเวลาคุย ใช่ไหมนัท น้อยแต่จริงใจใช่ค่ะ ขึ้นไลฟ์ปุ๊บมีปั๊บ จำชื่อได้ เราไม่มีอะไรแลกเปลี่ยนกัน เราไม่มีผลประโยชน์นะ เห็นประโยคที่เขาพูดแล้วนะ ในช่องใครนะ แม่ยานหรือว่าในช่องมาดามลาเต้ เห็นประโยคที่ความวุ่นวายในจุดจุดหนึ่งเขาเกิดขึ้นมาแล้วเขาบอกว่าที่แห่กันไปแห่กันมาก็มีผลประโยชน์ร่วมกัน ได้รับผลประโยชน์ร่วมกัน พอเราพี่แป้งสวัสดีค่ะ พอเรามามองถึงเราแล้วไอ้ที่แห่กันไปแห่กันมาเราไม่ได้มีผลประโยชน์ร่วมกันเลย แค่ขับรถนี่ก็แห่กันไป <laughs> แห่กันอยู่ในจอนะ มันต่างกันมาก ที่แม่สาสตาร์ทรถปุ๊บตั้งจอไว้ขึ้นจอไว้นะ ทุกคนก็เข้ามาไอ้ที่แห่กันไปแห่กันมาเนี่ย คนดูก็ไม่รู้ว่าได้ประโยชน์อะไร ไอ้คนไลฟ์นี่ก็ไม่รู้ว่าได้ประโยชน์อะไร แต่รู้ก็คือเรามีเพื่อนไป ไม่ว่าจะไปไหนสามีเพื่อนไป รู้แค่นี้ค่ะ ขึ้นไลฟ์ปุ๊บ รู้เลยว่าเราไม่ได้ไปคนเดียว แล้วก็มีคนอยู่กับเราตลอดนะ มันอบอุ่นโดยที่เราไม่ได้มีอะไรให้กันเลย จริงไหมพี่สมบัติ พี่ PVS จริงไหมคะ เราไม่มีผลประโยชน์ที่เป็นการให้กันเลย แต่มันมีแต่ความรัก มันมีแต่ความอบอุ่น ใครเมารถยกมือขึ้น จริงไหม <laughs> หลายคนนี่แบบอายุมากแล้วเมารถมองจอไม่ได้ แต่ดูเม้นเพื่อนแล้วก็คุยกับเพื่อน ไม่มีอะไรที่มันได้ประโยชน์ที่มันเป็นผลประโยชน์อะไรเลย เราได้แต่ความผูกพัน เราได้แต่ความรัก พอขึ้นช่องปุ๊บ สวัสดีกัน สวัสดีคนนั้น สวัสดีคนนี้ มันโคตรอบอุ่นที่มันไม่ได้มีราคาน่ะ มันไม่มีราคา ขึ้นไลฟ์ปุ๊บสารู้เลยว่าสามีเพื่อนนะ ไม่ใช่แบบ เห็นไหมคะว่าเมื่อวาน อย่างเมื่อวานตอนเช้านะ ที่มีข่าวว่าแม่สาจะต้องไปชัยนาท มีพี่คนหนึ่งทักมาโทรมาคุย พี่รออยู่ที่ชัยนาทนะ โอ้โหโคตรดีใจนะ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหน เราไม่ได้มาหากันที่บ้าน เวลามีปัญหา เวลามีประเด็น เวลามีอะไรที่สำคัญ พี่จะรอหนูอยู่ที่ชัยนาทเนาะ ซึ้งมากเลยเมื่อวานดีใจมากเลยเจ้านัท <laughs> อืม กลัวเหงาไง ขอบคุณค่ะพี่ปั๊บพี่ปั๊บแฟนหนู <laughs> ไปอาบน้ำก่อนจ้าพี่แม่สาอาบแล้วพี่เอ้ยไปอาบเถอะ พี่โซเลนสวัสดีค่ะ ห้องน้ำบ้านใหม่มีถังพักระบายไหมกลัวกระจายไปเข้าทุ่งนามีค่ะเราจะขุดเป็นหลุมเขาเรียกว่าเหมือนเป็นหลุมบ่อเกิดใช่ไหมพี่ที่เป็นถังระบายน้ำเข้าไปทีนี้ไอ้เจ้าถังนั้นน่ะไอ้เจ้าหลุมนั้นน่ะน่าจะหนูน่าจะใส่แค่ท่อแล้วก็ที่พื้นนี่เป็นดินก็จะขุดหลุมดินข้างนอกค่ะขุดหลุมดินข้างนอกแล้วก็ทำทางระบายน้ำไปลงที่หลุมดินนะ ส่วนอะไรที่มันเป็นกากเป็นซากก็จะใส่ตะแกรงข้างบนจะเอาตะแกรงปิดข้างบนค่ะ จะทำหลุมข้างนอกเป็นหลุมดินค่ะพี่ บ่อเกอะใช่ไหมคะนั่นแหละ ส่วนปากบ่อก็จะทำเป็น ตะแกรงนะเวลาเราจะทิ้งขยะหรืออะไรที่มันมีน้ำมันก็จะลงไปข้างล่างแล้วก็ซึมติดที่ดินนะส่วนไอ้ตัวที่มันแห้งอยู่บนตะแกรงเราก็เผา <laughs> เวลาแม่สาขับรถเข้าออกไม่รู้กี่รอบใช่ไหมคะพี่ตอง นั่นแหละจะมีบ่อดินข้างนอกเรามีพื้นที่เยอะค่ะพี่สมชายตรงนั้นน่ะเนื้อที่มันจะเยอะหน่อยเราจะทำเป็น ที่ตากผ้าเราจะทำเป็นบ่อเกอะจะทำเป็นอะไรอ่ะเนื้อที่มันเยอะมันไม่เหมือนที่กกอกมันแคบเนาะพี่ พื้นที่ที่แบบว่าเราจะเผาขยะของเราขยะส่วนตัวที่เราเป็นในบ้านน่ะเป็นหย่อมๆที่แบบรายวันน่ะเนาะพวกขยะใบตองหรือว่าถุงพลาสติกอะไรพวกนี้นะ แต่ว่าตรงนั้นมันเป็นพื้นที่เทศบาลนะคะถ้าเป็นพืชพลาสติกหรือว่าอะไรพวกนี้เราทิ้งขยะหน้าบ้านได้เลยเดี๋ยวมีรถเทศบาลมาเก็บนะส่วนอะไรที่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะพวกอย่างบ่อเกิดน้ำเสียหรือว่าน้ำอาบน้ำซักผ้าอะไรพวกเนี้ยเราก็ลงถังลงบ่อเราได้ถ้าเป็นขยะพวกใบตองอะไรพวกนี้เราเก็บเราเผาได้นะ แต่ว่าไอ้พวกถุงพลาสติกหรือว่าขยะอะไรที่มันย่อยสลายไม่ได้ก็จะมีเทศบาลมาเก็บเราก็แยกก็ได้ไม่แยกก็ได้เราแยกให้ก็ได้ไม่แยกให้ก็ได้นะคะเป็นเขตเทศบาลเช้าๆก็มีรถเทศบาลมาเก็บขยะค่ะ โคตรดี <laughs> ดีมากชีวิตน่าอิจฉารถเทศบาลมาเก็บขยะนะไม่ต้องไปทำอะไรให้มากมายแค่มีถังขยะไว้หน้าบ้าน อยากไปหาที่ชัยนาทโอ้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเราจะต้องไปแบบไปเที่ยวไปปาร์ตี้หรือไป แคมปิ้งไปอะไรแบบนั้นสิพี่ เดี๋ยวดูก่อนว่าเนี้ยหนูจะได้ไปไหมหนูขับรถไม่เก่งคงไปไม่ได้หรอก เนาะพี่คิด พี่คิดมารับหนูหน่อย ขับรถไม่เก่งไปไม่ได้ นี่มีรองเท้าอยู่ข้างเดียวจะไปได้ยังไง รองเท้าข้างเดียวมัน ขับรถไม่ได้นะ แล้วรถหนูต้องขับด้วยเท้าซ้ายนะพี่คิด นี่เป็นรองเท้าข้างขวารถหนูมันต้องขับด้วยเท้าซ้ายอะ ไปไม่ถนัดหรอก ขับรถไม่เก่ง เริ่มอ่อนแล้ว <laughs> ดู รองเท้านี้มีพลังมากนะถ้าใครดื้อนะเป้งเลยนะ <laughs> <laughs> ขออนุญาตหัวเราะพี่คิด มีพี่คิดมีเจ้านัดแหละรู้อยู่ ทำเถียงนาหลังบ้านนะพี่จะไปนั่งกินเบียร์ดูวิวหนูว่าจะทำตรงข้างๆอ่ะพี่หนูว่าจะทำตรงข้างๆตรงที่มันเป็นแปลงนาจะทำเป็นเหมือน ที่ที่เขาให้อาหารปลานะพี่เหมือนเป็นแค่ปูนแค่ลอยอะไรพวกนี้นะ ฮะเดี๋ยวมีค่าเครื่องบินโธ่ พอเราลงเครื่องแล้วเราจะไปยังไงยิ่งเงอะเงอะงะงะอยู่เรายิ่งเป็นคนตจวอยู่พี่สมชาย ค่าเครื่องบินมันต้องไปลงพิษณุโลกใช่ไหมพี่แม่สาไปชัยนาทขึ้นเครื่องไปกทมเลยเดี๋ยวพี่ให้รถไปแล้วว้าย <laughs> ถ้างั้นหนูไปเที่ยวได้ไหมหนูไม่ไปชัยนาทไปลงที่กรุงเทพแล้วมารับหนูไปเที่ยวได้ไหม <laughs> อยากไปเที่ยวมากกว่าเออ ไอ้สวนนกสวนอะไรนะมันไม่น่าเที่ยวเลยอยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยวทะเลอยากไปเที่ยวไปหาพี่คิดไปเที่ยวไปเที่ยวได้ไหม ไม่ไปชัยนาทไม่ได้เหรอ เฮ้ยฉันไปหาเธอฉันบอกไปเหรอกลัวเป็นประเด็นโธ่ <laughs> เป็นปาร์ตี้ได้ไหมพี่กองแก้วสวัสดีค่ะ ไปแบบไปเที่ยวได้ไหมอะพี่แป้งหนูไม่ไปชัยนาทนะชัยนาทไม่เห็นมีอะไรน่าไปเลย ใครก็ได้มารับด้วยพี่พิพดา <laughs> พี่คิด หนูอยากไปเที่ยวทะเล หนูไปคุยกับเพื่อนไว้วันก่อนวานซืนที่ไปมุกดาหารหนูไปหาเพื่อนไปคุยกับเพื่อนไว้ว่าจะชวนกันไปแคมปิ้ง ชวนกันไปเที่ยวสักประมาณอาทิตย์หน้า มาทะเลมาหาฉันเลย ฉันจะเป็นปลา <laughs> มาเที่ยวกทมพาไปกินตึกใบหยกอู้ยต้องไปกินตรงยอด <laughs> ต้องไปลงนครสวรรค์เหรอคะพี่ อู้หนูไปไม่เป็นเห็นไหมพี่คิด เพราะหนูไปพิษณุโลกอ่ะมันก็จะใกล้เจ้าวีรพงษ์ไงหนูไม่รู้จักใครอ่ะเนาะ แม่ต้องไปหาหลายคนเลยนะมีพี่คิดมีมาดามมีพี่โจ เมื่อวานแม่ดามมาดามโทรมาหามาดามไม่ใช่มาดามลาเต้นะแต่ว่ามาดามลาเต้อยู่พัทยานู่นอยู่ใกล้พี่คิด ถ้าไปนะต้องไปเจอมาดามลาเต้ต้องไปเจอพี่คิด ทำไมแค่คิดก็สนุกอ่ะ <laughs> ฉันอยู่ใกล้มาดามแล้วก็พี่นันเหรอคะพี่โซเลน เอ้าเจ้านัด ทำไมรู้สึกเหมือนทำไมจะล้านลาเกินไปแล้ว โอ้ยแวะสารคามก่อน พี่กรณ์ตอนนี้พี่กรณ์อยู่ไหนพี่กรณ์อยู่สารคามเหรอพี่หนึ่งเย้สวัสดีค่ะ <laughs> มาหาพี่สิจริงเหรอ พาวิทน้ำกำลังท่วมเอ้า จริงเหรอคะพี่หนึ่ง นี่หนูคิดถึงอยู่ว่าพี่น่ะคือตอนนี้หยุดกินเจหรือยังคะหมดช่วงเวลากินเจหรือยัง พี่สมจิต พี่ตองบอกมี007วิทน้ำอยู่ไหนอยู่บ้านพี่ที่กรุงเทพมาเหรอคะ ไปหนูไปวิทย์เดี๋ยวนี้ พี่ฮานอยสวัสดีค่ะ ไหนตอนนี้น้ำท่วมที่บ้านที่กรุงเทพหรือว่าอยู่ที่ไหน ไปหาจะไปเพิ่มภาระพี่นะสิ หมดเจแล้ว ว้าว ถ้างั้นพี่มากินเนื้อสิตอนนี้ ถ้าพี่มานะพี่ได้กินเนื้อแน่ น้องไม่กวนพี่เลย รู้อะไรรู้โน่นรู้นั่นรู้นี่ว่าจะส่งไปพี่กินเจอยู่ <laughs> เดี๋ยวจะกินเนื้อเข้าให้ ก็เลยไม่ส่งไป พี่หนึ่งไลฟ์สดเลย FC คิดถึง ไลฟ์ไหม ถ้าพี่หนึ่งจะขึ้นไลฟ์นะ หนูจะลงไลฟ์เนี่ยกางเกงมายังคะแม่สา เดี๋ยวแม่สาปล่อยอะไรอะไรพวกนี้ออกไปก่อนนะคะ เพิ่งไปรับมาใหม่เพิ่มด้วยเป็นผ้าคลุมไหล่ด้วยเมื่อวานนะ ขอเวลาปล่อยอันนี้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วกัน ค่อยว่ากัน มาที่บ้านพี่นาก็ได้นครสวรรค์ ไลฟ์วิทน้ำ อีน้องก็ปวดเอวก็เลยไปยืนดูไปเพิ่มภาระให้พี่อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวไปรอกินแกงหอยขม กว่าพี่จะวิทน้ำเสร็จแล้วไปให้แกงหอยขมให้กินอีก